กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะมีความมุ่งมั่นในการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรค่ะรวมไปถึงการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับภาคการเกษตรนะคะจึงมีการวางแนวทางการพัฒนาภาคเกษตรกรรม 5 ยุทธศาสตร์ด้วยกันที่มีความชัดเจนเพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญละค่ะในการบริหารสู่เป้าหมายนะคะรายละเอียดจะมีอะไรบ้างชวนคุณผู้ชมติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาภาคการเกษตรของไทยนะคะ ถือว่ามีบทบาทสำคัญค่ะ ในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเองก็อยู่ในภาคการเกษตรด้วย แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของสภาพภูมิอากาศ การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รวมไปถึงปัจจัยผันผวนเศรษฐกิจโลก ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนวัตกรรมล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรของไทยทั้งสิ้น ที่ผ่านมาค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าผลักดันนะคะ ยุทธศาสตร์เน้นแก้ไขจุดอ่อนเสริมจุดแข็ง พัฒนาภาคการเกษตรของไทย และวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกียรติมาพูดคุยประเด็นนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียนถามท่านถึงบทบาทหน้าที่และก็ภารกิจสำคัญเร่งด่วนนะคะ ในการที่จะพัฒนาภาคการเกษตร ตามแผนที่วางไว้ 5 ข้อหลักๆ นี้มีอะไรบ้างคะ
ครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราก็ได้กำหนดแผนนะครับในการที่จะขับเคลื่อน ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับ
ค่ะ
โดยการกำหนดยุทธศาสตร์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยขึ้นมา 5 ด้านนะครับที่จะ ใช้ในการดำเนินการและก็เพื่อให้ครอบคลุมในส่วนของวิถีการเกษตรทั้งหมดนะครับ อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของการตลาดนำการผลิตนะครับซึ่งตรงนี้เรามองปัจจัยที่ว่า สินค้าเกษตรทุกชนิดเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะมีตลาดที่จำหน่ายโดยตรง ให้กับผู้บริโภคและคุณภาพ ของสินค้าเนี่ยมีคุณภาพเราก็สามารถที่จะ กำหนดราคาในการขายสินค้าเกษตรได้นะ
ค่ะ
ประเด็นที่2ครับก็คือการใช้เทคโนโลยีในการนำ เกษตร 4.0 นะมีการใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาในการช่วยเหลือเกษตรกร เข้ามาในการที่จะปรับปรุงพัฒนา ในการที่จะทำให้ผลผลิตมากขึ้น
ค่ะ
มีต้นทุนถูกลงนะครับเรามีการตั้งศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมเนี่ย77 จังหวัด ในการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยโดยความร่วมมือกับสถานอุดมศึกษาทั่วประเทศนะครับในส่วนที่ 3 เราใช้หลัก 3S นะครับ Safety Security นะฮะ Sustainability
ค่ะ
นั่นคือเกษตรปลอดภัยมั่นคงและก็ยั่งยืนซึ่งตรงนี้ผมถือว่ามีความสำคัญยิ่งในสภาวะโควิด -19 ที่กำลังเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย ปัญหาเรื่องคุณภาพเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญของคนทั่วโลกประการที่4เนี่ย ก็คือการบูรณาการ การทำงานกับทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะแล้วก็องค์กรต่างๆ ซึ่งตรงนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะวันนี้เนี่ยเกษตรกรไม่สามารถที่จะอยู่ในกลุ่มเกษตรกรอย่างเดียวได้อย่างกรณีที่เรามีการดำเนินการในการทำ MOU
ค่ะ
นะกับทางภาคเอกชน Modern Trade ต่างๆเนี่ย MOU กับ Lazada
ค่ะ
นะในส่วนของ Shopee นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหญ่
ค่ะ
เกษตรกรเราสามารถที่จะเข้าไปในแพลตฟอร์มนี้แล้วก็ขายสินค้าออนไลน์แล้วเราทำมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ย ความชัดเจนก็คือสินค้าตลาดออนไลน์ยังสามารถที่จะเติบโตได้
ค่ะ
ตรงนี้นะถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการที่จะเปิดตลาด ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายคือ การสร้างความมั่นคง ให้กับ เกษตรกร อย่างแท้จริง คือการนำเอา หลักเศรษฐกิจพอเพียงของศาสตร์พระราชามาใช้ ซึ่งผมเชื่อมั่นนะครับว่า เกษตรกรนะคือหัวใจ ของประเทศไทยนะถ้าเราสามารถทำให้เกษตรกรเข้มแข็งได้ นั่นหมายถึงเราทำให้ประเทศเข้มแข็งได้
วันนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ เราจะพักกันก่อนอีกครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาไปดูประเด็นเรื่อง